ของทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์ คนบ้านเชียงได้แต้ม หนึ่งศูนย์ นี่ คนบ้านเชียงได้แต้ม สองศูนย์ คนบ้านเชียงได้แต้ม เปลี่ยนข้างส่งครับทีมนาคีท่าตูฝางส่ง ศูนย์สาม คนบ้านเชียงได้แต้ม ศูนย์สี่ นาคีท่าตูฝางได้แต้ม หนึ่งสี่ นาคีท่าตูฝางได้แต้มคนบ้านเชียงส่งครับ สี่สอง มาเชียงได้แต้ม ห้าสอง ห้าสาม นาคีท่าตูฝั่งได้แต้ม เป็นครั้งส่งครับนาคีส่ง สี่ห้า ดี คนบ้านเชียงได้แต้ม สี่หก ออก คนบ้านเชียงได้แต้ม
ครับ สามทีมครับ
สี่เจ็ด ดี คนบ้านเชียงได้แต้มคนบ้านเชียงส่งครับ แปดสี่ เก้าสี่ โอเคครับ เชียงได้แต้ม สิบสี่ นาคีถ้าดูฝังได้แต้ม นาคีถ้าดูฝังส่งครับ ห้าสิบ ออก คนบ้านเชียงได้แต้ม ห้าสิบเอ็ด คนบ้านเชียงได้แต้ม นาคีถ้าดูฝังอีกหนึ่งลูก ห้าสิบสอง คนบ้านเชียงได้แต้ม คนบ้านเชียงส่งนะครับ สิบสามห้า ดี คนบ้านเชียงได้แต้ม สิบสี่ห้า แต้ม คนบ้านเชียงหนึ่งลูกนะครับ สิบสี่หก ออก
เอ้ยนี่เล่นเลย
คนบ้านเชียงได้แต้ม เปลี่ยนข้างส่งครับ นาคีให้ตัวฝางส่ง หกสิบห้า
เออเดี๋ยวกีฬาสีเจอกันเจอกันเจอกันเดี๋ยวกีฬาสีเจอกัน
คนบ้านเชียงได้แต้ม นาคีส่งต่อ หกสิบหก เจ็ดสิบหก คนบ้านเชียงได้แต้มคนบ้านเชียงส่งครับ สิบเจ็ดเจ็ด คนบ้านเชียงได้แต้ม สิบแปดเจ็ด คนบ้านเชียงได้แต้ม คนบ้านเชียงอีกหนึ่งลูก สิบเก้าเจ็ด
อัดแล้วครับอัดหน้าขวาครับตอนนี้ครับ โอ้ยตามสั่งเลยครับโอ้ยตามคิดเลย
คนบ้านเชียงได้แต้ม นาคีไทยทูฝางส่งครับ อีกแต้มเดียวเกม เจ็ด ยี่สิบ นาคีไทยทูฝางได้แต้ม แปดยี่สิบ
การเล่นเลยการเล่นเลยสุดท้ายแล้ว
ดี ผลมาเชียร์ได้แต้มเกม ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีม คนว่าเชียงบีชนะทีมนาคีท่าทูฝางด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อแปด นักกีฬาเวียนแดงพักสองนาทีครับ